สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีทุกคน วันนี้พามาเก็บไอ้ลูกอันนี้จ้ะ มาเก็บลูก rips เปรี้ยวมากพี่น้อง ดกดกก็สีแดงสีอย่างสวยเลย สีแดงครับ มาเก็บของญาติแม่ย่าจ้ะลูกพี่ลูกน้อง เคยมาเก็บแล้วครั้งหนึ่ง มันเปรี้ยวคัก คนคนนอร์ทนี่มีแทบทุกบ้านจ้ะ ก็ปลูกไว้ประดับบ่รู้ไปเห็นกินเลยปล่อยให้มันร่วงทิ้ง ส่วนใหญ่บางคนเขาก็ไปทำแยมจ้ะ โอ้ย ผึ้ง อันนี้ลูกบิ่งแล้วบ่ ตะอันนี้มันสุกแล้ว นี่ไง บักยม บักยมฝรั่งก็มีจ้ะ เห็นบ่น่ะ บักยมฝรั่ง นั่นล่ะ บักยมฝรั่ง อันนี้จ้ะ อันนี้ลูกอิหยังก็บ่รู้สีแดงคือกัน โอ้โห ดูดกดกจ้ะ เราปลูกไว้กินของเรา แล้วพี่น้อง ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อจ้ะ เก็บไปใส่ฟรีซไว้ เอาจากสองกระปุกน้อยๆ เวลาอยากของเปรี้ยวตอนเนี่ย ก็แก้ขัดได้อยู่จ้ะ เราให้ยืมกล่องพลาสติก เก็บจักหน่อย ดกดกเนาะพี่น้อง มันดก ดกหลายดกแน่ ลมแรงมื้อนี้ เห็นบ่จ้ะ มันอยู่ใต้ใบ มันคัก สีสวย เป็นพวงเลย สีสันสวยงามจ้ะ ค่ะ โอ้ย ลมแรงคัก เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเก็บเสร็จแล้วว่าจะได้เต็มสองกระปุกบ่ เต็มแล้วจ้า เราก็เอาไปกินกับพริกเกลือ แค่นี้ก็พอแล้ว ดกมากอันนี้รูป พลัมจ้ะ พลัมแบบพันเล็ก ไม่ได้พลัมลูกใหญ่ แต่อร่อยนะคะ ดกมาก ผลไม้ชนิดนี้ ไม่ใช่ดกทุกปีนะ ดกเป็นบางปี อย่างปีนี้ดก ปีหน้าไม่ดก ดูสิเป็นพวงเลยเหมือนผลองุ่นเลย เห็นไหมคะ เต็มเลยนะ สิ เนี่ยมันสุกแล้วมันจะออกสีม่วง เดี๋ยวเดือนหน้า น่าจะสุกแล้วนะเนี่ย เป็นสีม่วงอย่างเงี้ยจ้ะถ้ามันสุกแล้วเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มจะสุกแล้ว อร่อยด้วย หวาน อืม อร่อย ดกมากเลยดกดก นี่เจออีกละ โอ้ยมันยังไม่สุกดีเนาะ มียาง ความจริงต้องล้างก่อนแต่ว่า อร่อย ใช่ เหมือนองุ่นเลยเต็มเลยจ้ะ ให้ดู ข้างบน นี่จ้ะเป็นพวงเลย เรียกลูกพลัมจ้ะ ไม่รู้ว่าภาษาไทยมันเรียกถูกไหม แต่ว่า ภาษาน้อยมันเรียกพลุ่มไหม น่าจะเป็นพลัมบ้านเราเรียกพลัมหรือเปล่า ถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็นสีม่วงเลยจ้ะอร่อยหวาน เต็มดกมากสิ โอ้ย ดกจริงๆ เป็นแบบว่า พลัม พันธุ์เล็กมันมีหลายพันธุ์อะ บางบ้านเขาปลูกพันธุ์ใหญ่ลูกก็จะใหญ่ แต่นี้มันอายุหลายปีเนาะนานแล้ว ไม่รู้กี่สิบปี มันอาจจะกลายบ้างกลายเป็นพันธุ์เล็ก ใช่ไหม ดูไปก็เหมือนพุทรานะแต่ดูดูไปก็เหมือนในองุ่น เยอะมากจ้ะเยอะดูสิ โอ้เป็นพวงๆเลย เอออันนี้เอาไปทำแยมก็อร่อย กินสดก็อร่อยจ้ะ ดกมาก เกมีสองสามต้นมั้ง สิ นี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้ต้น ต้นเพิ่งปลูกหรือเปล่าเนี่ย ต้นที่สามเนี่ย อันนั้นอีกต้นหนึ่งหรือเปล่า ต้นที่สี่ ดูสิ ดกมากเลยจ้ะ อันนี้อายุยังไม่เยอะหรอกต้นเนี้ย เนี่ยมันเริ่มสุกละ นะ เนี่ยสีม่วง อ่ะ เก็บกินได้ไหม กินได้มันสุกแล้ว แต่มันก็ร่วง เน่า <laughs> หนอน ดู อันนี้ก็เครือองุ่นละ ดูสิ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือเครือองุ่นจ้ะ เครือองุ่น กำลังติดเต็มเลย
För att lindra brunningen.
เซอะมัดซะ กำลังติดลูกเต็มเลยจ้า เครือองุ่น มันจะมันขึ้นนะ บ้านแกนั่นคือ น่าอยู่มากจ้ะ โอเคจ้ะ จะกลับบ้านแล้ว มานานแล้วค่ำแล้วเนี่ย เริ่มค่ำแล้ว ห้าโมง ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ถ่ายผลไม้มาให้ดู สวัสดีค่ะ